สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษ ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะนี่มีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือสนับสนุนคนที่เกิดราศีเมษโดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษา หรือเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ก็มีโอกาสนะคะที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวหรือเจอคนที่ดีนะคะ เข้ามาให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือทุกเรื่องเลยไพ่ใบแรกนะซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้เป็นไพ่ใบใหญ่เหมือนกัน คือไพ่ปีศาจนะไพ่ใบนี้คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของกิเลสเรื่องของความต้องการความทะเยอทะยานนะเดือนนี้จะมีความรู้สึกที่อยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่อยากจะลงทุนทำธุรกิจตลอดเวลานะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความต้องการด้วยนะคะฉันถือว่าในแง่มุมที่ดีก็คือเรื่องของความคิดที่อาจจะมีความคิดหรือไอเดียตลอด เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเรื่องของการมีมุมมองกับเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์หรือการตลาดจะเกิดขึ้นนะคะค่อนข้างเยอะนะแต่ข้อเสียก็คือต้องพยายามควบคุมเรื่องของกิเลสนิดนึงนะเพราะการที่เราทำอะไรโดยขาดการไตร่ตรองเนี่ยอาจจะทำให้นะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดได้นะคะอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้าหาด้วยนะก็ ถ้ามองในเรื่องของความรักอาจจะเป็นเดือนที่ต้องการความรักความเอาใจใส่นะคะแล้วก็ถ้าเรามองในเรื่องของธุรกิจล่ะก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการหรือเปล่า นะอาหารการกินเครื่องดื่มนะหรือธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆก็ได้นะฉันก็มองว่าเป็นอิทธิพลของไพ่แบบที่สร้างโอกาสมากกว่านะสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะเดือนนี้ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะฉันอาจจะมีเรื่องของข่าวดีหรือการเดินทางเกิดขึ้นหรือมีคนมาเยือนนะคะและยังมีอิทธิพลของไพ่ผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะเพียงแต่ว่านะคะอิทธิพลของไพ่มรณะนี่ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นคนที่เกิดราศีเมษเองอาจจะต้องระมัดระวังนะเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของการลงทุนเรื่องของการทำธุรกิจนะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นไพ่ที่มีศัตรูนะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะมีคนนำความเดือดร้อนมาให้แล้วก็เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความด้วยแล้วก็ปัญหาสุขภาพนะคะอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะฉะนั้นเราก็ต้องไประวังตรงส่วนนั้นละกันในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ดีนะหน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะทำให้เกิดโอกาสนะคะแล้วก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ก็ดีเหมือนกันหน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเรื่องของข่าวทางไกลนะคะหรือเรื่องของการเดินทางหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งหน้าที่จะเข้ามาทำให้คนที่เกิดนะคะราศีเมษเนี่ยนะคะได้รับโอกาสนะคะหรือได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกัน และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีหรือคนในบ้านก็ประสบความสำเร็จนะหรือในเรื่องของร้านค้าต่างๆนะการประกอบธุรกิจการค้าการขายนะคะก็ยังเกิดโอกาสเช่นเดียวกันค่ะและตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะอาจจะต้องไปปรับกันนะคะหรือต้องพูดกันนะคะให้เข้าใจด้วยโดยเฉพาะเรื่องของงานเรื่องของเงื่อนไขเรื่องเอกสารต่างๆนะคะก็อาจจะต้องพูดกันให้เคลียร์นิดนึงนะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้กับญาติก็ได้แล้วเราก็ต้องไปเตือนด้วยนะว่าในเรื่องของการค้ำประกันต่างๆนะยังต้องระวังอยู่นะคะ และตำแหน่งของบริวารนี่ถือว่าดีนะคะคือบางคนนี่มีบริวาร2คนนะก็ถือว่าดีทั้ง2คนเลยนะคะแล้วก็บริวารจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามาประสานงานนะให้คนที่เกิดราศีเมษนะคะประสบความสำเร็จและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็จะมีข่าวดีด้านการเรียนมีข่าวดีด้านการงานนะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาสนับสนุนดวงอะเรื่องงานเรื่องธุรกิจสำหรับคนที่เกิดราศีเมษด้วยอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้ก็ได้นะหรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนี้ให้ไปปรับแต่ถือว่าเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีอยู่นะคะและตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะคนที่เกิดราศีเมษนะคะก็เป็นคนที่ใจบุญใจกุศลนะคะคือเป็นเดือนที่อาจจะมีความคิดที่อยากจะไปทำบุญก็ได้นะแล้วก็บางคนก็อยากไปเรียนต่อนะอันนี้ก็มองว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ยังเตือนนิดหน่อยนะคะว่าคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของโทสะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะแล้วก็เรื่องของวิบากกรรมหรือเรื่องของศัตรูที่ยังเข้ามาอยู่ในช่วงนี้นะฉันจะทำอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ทำให้ถูกกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายให้มากหน่อยนะคะรวมถึงนะคะเป็นเดือนที่ไม่ควรนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะที่เราไม่มีความรู้นะคะ ถ้าเราไปทำพิธีกรรมที่เราไม่มีความรู้อ่ะมันอาจจะทำให้ดวงของเราตกนะคะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะฉะนั้นเขาก็อาจจะเป็นการเตือนตรงส่วนนี้ด้วยนะคะรวมถึงนะคะการบูชาองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะคะยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าต้องตั้งท่านให้ดีอย่าตั้งกับหัวกับหางนะคะฉะนั้นต้องไปดูนะในเรื่องของหิ้งที่เราบูชาท่านด้วยทำให้เกิดความสะอาดนะก็จะทำให้ดวงชะตานี้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ถือว่าไพ่เขายังเตือนว่าดวงมีเคราะห์นะฉะนั้นเราก็ต้องไประวังนิดนึงหรือว่าไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็เรื่องของที่เตือนไปก็ไประวังแล้วก็กฎหมายเรื่องคดีความอ่ะอันนี้ให้รอบคอบแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะก็มีไพ่งานเกิดขึ้นใบหนึ่งนะก็ถือว่าการทำงานเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มีการแบบร่วมหุ้นลงทุนมีการประสานงานกันนะหรือว่าคนไหนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกเป็นที่ปรึกษาหรือคนที่ทำงานประจำนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการประสานงานเกิดขึ้นเนี่ยนะคะซึ่งมองว่าเรื่องของการทำงานยังไงก็เกิดโอกาสหรือเกิดความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะถึงแม้ว่าอาจจะมีความอึดอัดใจบ้างนะคะในช่วงต้นเดือนนะคะแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วการทำงานมันจะราบรื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ส่งผลนะคะที่ก้าวหน้าแล้วก็เป็นไปตามที่คนที่เกิดราศีเมษนะคะวางแผนเอาไว้โดยเฉพาะตำแหน่งผู้ใหญ่ก็ดีด้วยแล้วก็ ผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือหรือคุณสุภาพสตรีนะคะก็ยังเข้ามาประสานงานนะหรือเข้ามาทำให้เกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะต้องมองว่านะคะรายได้มาจากงานนะคะถือว่าการเงินเนี่ยยังไงก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีเมษเพียงแต่ว่าเดือนนี้อิทธิพลของไพ่ปีศาจนี่เป็นไพ่เรื่องของการใช้จ่ายนะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายอยากให้วางแผนให้ดีอิทธิพลของไพ่8ดาบห้ามค้ำประกันไพ่มรณะอีกนะดวงมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้รอบคอบนิดนึงก็อยากให้ระวังทั้งเดือนเลยนั่นแหละนะคะหรือว่าในช่วงต้นเดือนนะจะซื้อหรือจะขายอะไรหรือจะลงทุนอะไรอยากให้วางแผนให้ดีนิดนึงนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะหรือตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะอาจจะเป็นตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังนะคะกับเรื่องของการเงินให้มากที่สุดนะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงค่ะอิทธิพลของไพ่ถ้วยขึ้นนะก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับเรื่องของความรักหรือมีคนเข้ามาพูดคุยแหละนะคะก็เป็นความรักที่มีโอกาสจะพัฒนานะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีความระแวงสงสัยแหละนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการนอกใจกันมาก่อนนะแต่ว่าเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเกิดขึ้นเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าความรักเนี่ยจะกลับมาหวานชื่นมากกว่าที่ผ่านมานะฉะนั้นอาจจะต้องใส่ใจกันลดความระแวงสงสัยลงพยายามปรับแล้วก็ให้อภัยในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตนะคะจะไม่เรื่องของความสัมพันธ์หรือชีวิตครอบครัวนี้เดินหน้าต่อไปได้นะคะสุขภาพร่างกายนะอยากให้ระวังเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการดื่มนะคะแล้วก็ควบคุมนะคะในเรื่องของ ไขมันน้ำหนักตัว ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะพักผ่อนน้อยนะคะ มีปัญหาเรื่องของสายตาน้ำเหลืองไม่ดีนะ แล้วก็นะการทำงานของไต ถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะฉะนั้นถือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ที่เป็นไพ่เจ็บป่วยเข้ามาบ้างคนที่เกิดราศีเมษเองต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะแต่เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่คุณหมอนะถ้ามีปัญหาสุขภาพก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะเข้ามาดูแลหรือยังฟื้นตัวได้แต่ก็ยังต้องระวังนะเพราะถือว่าเดือนนี้อาจจะมีเคราะห์ด้วยนะซึ่งก็ ถ้ามองเนี่ยนะคะเคราะห์เรื่องอะไรอ่ะ มันยังเห็นอยู่2อย่างก็คือเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอ่ะนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะคะซึ่งเราก็ต้องไประวังให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่จะสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีเมษอย่างเดียวสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะหรือว่าเพื่อนนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยอันนี้ต้องไปเตือนกันให้มากหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีเมษวันอาทิตย์เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะถือว่าเกิดโอกาสนะคะเรื่องของความสามารถเรื่องของการใช้ ทักษะหรือว่ามีเรื่องของไหวพริบเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือการพูดคุยธุรกิจเนี่ยนะคะน่าที่จะทำให้ธุรกิจการงานนะคะเติบโตนะคะ แต่คนที่เข้ามาก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบคุยกันให้ชัดเจน หรือว่าเอกสาร หรือว่าเรื่องของเงื่อนไขหรือการลงทุนหรือการทำงานเนี่ยต้องคุยกันให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะ ถือว่าการเงินยังเกิดโอกาส แต่เดือนนี้ยังต้องระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือมีดวงที่อาจจะมีการถูกหลอกถูกโกง ฉะนั้นเรื่องของการเงินยังต้องระวังอยู่ การเอาเปรียบในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไง อันนี้ก็ต้องคุยข้อตกลงด้านการเงินให้เรียบร้อยด้วย ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ หรือว่าเข้ามาพัวพันแต่เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวัง จะมีปัญหาเรื่องของมือที่3เกิดขึ้น หรือคู่ครองคนรัก อาจจะนำปัญหาหรือความเดือดร้อนมาให้นะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเราเด่นเรื่องงานละ เรื่องของความคิดเรื่องของความสามารถต่างๆก็ค่อนข้างโดดเด่น เราก็เน้นกับเรื่องงานแล้วก็อยู่บนความรอบคอบละกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะ เฉพาะเรื่องของการทำงานนี่ก็เติบโต แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้รวดเร็วนะคะ คนที่ไปสมัครงานหรือว่าไปสอบบรรจุ หรือว่ามีเรื่องของการไปแข่งขันนะคะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจ หรือการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะหรือการเดินทางไปแนะนำกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าเรื่องของการทำงานต่างๆนี่นะคะ ก็น่าที่จะเกิดความสำเร็จแหละ หรือเกิดความราบรื่นนะคะ ฉะนั้นถือว่าข่าวดีกับเรื่องงานน่าที่จะเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็ดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีเลย มีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดจริงๆเป็นไพ่คนโสดนะ แต่ถือว่ามีเสน่ห์นะ จะมีคนเข้ามาเริ่มต้น แต่อาจจะเป็นความรักแบบสบายๆ หรือคบหากันแบบสบายๆ ไม่ผูกมัดน่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารนี่ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การสนับสนุนนะ แล้วก็เข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานหรือเรื่องของหน้าที่เติบโตมากขึ้นด้วย รวมถึงคนที่ค้าขายเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าดวงเนี่ยการค้าการขายก็เกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะ หรือว่าอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ เข้ามาพัวพันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ยังเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ถ้าทำธุรกิจนะคะ หรือว่าทำอาชีพนะคะ ที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาล ทำงานข้าราชการนะ ทหารตำรวจ เป็นรปภ.ทำงานที่เกี่ยวข้องนะ กับเรื่องของการขายแก๊ส ขายน้ำมันนะคะ ขายสารเคมี หรือว่า อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำจัดแมลงอ่ะ รวมถึงคนที่นะคะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันต่างๆ คนที่เป็นสัปเหร่อ ทำงานเป็นครูบาอาจารย์ทำงานด้านโหราศาสตร์นะ หรือทำงานพิธีกรรมนะต่างๆ เป็นคนทรงอย่างเงี้ย อันนี้มองว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องนะ หรือคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะกับเรื่องของวิญญาณต่างๆด้วยนะคะ คืออาจจะเป็นอาชีพนะคะที่ถูกโฉลกนะคะกับเรื่องของไพ่ด้วยนะ มองว่าปัญหาอาจจะไม่มากนะเพียงแต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะเน้นกับเรื่องของผลประโยชน์ไม่ได้ อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ ให้มากหน่อยแล้วก็ต้องทำงานให้เกิดความโปร่งใส หรือทำงานให้มันมีเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ ให้เยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้น คือมันจะมีปัญหากับเรื่องงานนะค่อนข้างมากเหมือนกันนะ ฉะนั้นยังต้องระวังอยู่ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ อาจจะเป็นไพ่ที่บอกว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเป็นคนที่แบบย่ำอยู่กับที่อ่ะ อาจจะต้องพยายามนะคะ ลดในเรื่องของทิฐิ ลดในเรื่องของอารมณ์ร้อนลง แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เอาตัวเองออกมาจากความทุกข์ เอาตัวเองออกมาจากความพ่ายแพ้นะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ พยายามมองเห็นในเรื่องของสัจธรรมให้ชัดเจน คือบางทีมันปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ประสบความสำเร็จ เราลองมองว่าไอ้ความที่ไม่ประสบความสำเร็จ เราได้ประโยชน์อะไรกับสิ่งนั้นไงนะคะ แล้วก็นำสิ่งนั้นน่ะนะคะ มาทำให้เกิดประโยชน์ หรือนำไปช่วยเหลือคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นอาจจะต้องมองให้ถ่องแท้นะคะ แล้วก็ ดวงชะตาเนี่ยนะ อาจจะต้อง ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ กับเรื่องของการทำงานนะคะ ให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ แต่ต้องยึดหลักคุณธรรมเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าทุกวันเขาอะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะ หรือบางคนนี่ก็มีปัญหาเรื่องแบบ กฎหมายเรื่องคดีความติดคุกติดตารางเลยนะ ฉันยังต้องระวังนะคะ ให้มากหน่อยนะคะ ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงิน ไม่ควรค้ำประกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นเลยนะคะ ให้หลีกเลี่ยงไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็ต้องระวัง จะมีปัญหาแบบการทะเลาะวิวาทกัน หรือการใช้กำลังกัน หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ ถือว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยดวงตกเคราะห์นะคะ อาจจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองไปตรวจสุขภาพ ต้องมีสติกับการใช้ชีวิตอย่าประมาท แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้น รวมถึงนะคะ ต้องสังเกตตัวเองด้วย ว่าตัวเราเองเนี่ยเคยเข้าไปร่วมพิธีกรรมอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องหาเวลานะคะไปรดน้ำมนต์น่ะนะคะ หรืออาจจะไปต้องไปตรวจสอบดูในตำแหน่งของบริเวณบ้านหรือเปล่า ว่ามีสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ไม่สะอาดนะคะ อาจจะต้องทำความสะอาดหรือเก็บสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ไปบริจาคหรือว่าไปทิ้งนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของดวงชะตานี้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาเนี่ยวางท่านในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการวางกลับหัวหรือเปล่า หรือวางต่ำเกินไปไหม อันนี้ให้ไปสังเกตนะคะ แล้วทำให้ดีนะคะ รูปของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วอยู่ในบ้านหรือเปล่า ถ้าอยู่ในบ้านหรือนำมาบูชาวางถูกจุดไหมนะคะ ฉะนั้นเราต้องไปตรวจสอบดูแล้วก็ทำให้ดี แล้วก็ในส่วนไหนที่เป็นส่วนที่อยู่อาศัยที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปทำการแก้ไขซะนะคะ ก็จะทำให้ดวงชะตาของคนในครอบครัวนี้ดีมากขึ้นค่ะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่ามีปัญหาสุขภาพกับมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความ ความรักก็ไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็เราก็ต้องไปแก้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเดือนนี้ยังไงงานก็อาจจะหนักจะเหนื่อยแต่ถือว่ายังผ่านไปได้โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลยอาจจะทำงานเช้าขึ้นทำงานดึกขึ้นแต่ถือว่านะคะจะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่เป็นเดือนที่จะยังสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้ ส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการทำงานด้านวิชาการต่างๆอันนี้ถือว่าเกิดโอกาสที่ดีมากๆหรือคนที่ทำงานประจำผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลืออยู่นะอาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะวางแผนการลงทุนหรือไปเรียนไปศึกษาต่อหรือกำลังขอทุนก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยนะมีสภาพคล่องนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานะคะที่เราแบบบูชาจะเข้ามาให้โชคค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็มีโอกาสพบรักต่างวัยแหละมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องแบบพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาไปสร้างกุศลมากๆหน่อยโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พากันไปทำบุญข้างนอกนะจะทำให้ดวงชะตามีโชคการเงินมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานเป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลยเรื่องของการทำงานการประสานงานกันนะคะเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยนะคะหน้าที่จะเข้ามาทำให้ธุรกิจหรือเรื่องของการค้าการขายเกิดสภาพคล่องส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่ถือว่าโดดเด่นนะมีดวงที่จะพบรักหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาแต่ต้องระวังการคบซ้อนด้วยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นมากๆนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่3ค่ะแต่ถือว่าเป็นคู่ที่รักกันนะฉะนั้นถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการพากันไปหวานพากันไปฮันนีมูน คู่ครองคนรักซื้อของขวัญให้อกเอาใจนี่มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเดือนนี้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยต้องระวัง นะเรื่องของมือที่3อาจจะเข้ามาแทรกได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะมองว่าเดือนนี้นะคะมีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาใบแรกมันก็จะเป็นอิทธิพลที่มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะนะฉะนั้นเรื่องของการทำงานเนี่ยขอให้เน้นการบริการละกันเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยนี่ค่อนข้างดีการทำงานเน้นการบริการให้เยอะๆหน่อยเอาอกเอาใจนะคะหรือใส่ใจในกลุ่มลูกค้าต่างๆด้วยจะทำให้นะคะได้รับในเรื่องของการสนับสนุนหรือการชื่นชมชื่นชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจออกไปได้อีกนะคะถ้ามีความคิดว่าเราควรจะทำงานสายไหนควรจะเป็นงานที่เรารักที่เราชอบนะคะจะทำให้มีเรื่องของการทำงานนะคะที่สำเร็จแหละนะคะหรือเป็นการทำงานระยะยาวนะคะวันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จนะเกิดความราบรื่นในช่วงนี้นะคะก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันพฤหัสบดี ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกงานดีนะอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันตกลงกันนะคะหรือการแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์นะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะได้อย่างลงตัว ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกคุณจะได้รับโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะก็คือ ในช่วงเดือนนี้ มันจะมีเรื่องของการเงินที่เข้ามาทั้งรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่ดูจากที่ไพ่ออกมาเนี่ยค่าใช้จ่ายจะมากนะ กว่ารายได้ฉันอาจจะเป็นการเตือนว่านะคะต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเอกสารนะคะบางส่วนนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เกิดปัญหาด้านการเงินนะอาจจะได้รับเอกสารที่เราต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะฉันยังต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะมีดวงที่จะพบรักนะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะหรือบางคนพบรักทางไกลพบรักจากการเดินทางก็ได้แต่มีโอกาสจะพบคนที่เป็นคู่กัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้างแต่ก็เป็นความรักที่หวานชื่นแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวเป็นครอบครัวด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเดือนนี้นะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาเรื่องของปัญหานะคะเส้นเอ็นนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องนะกับบริเวณแบบช่วงบนน่ะทรวงอกถึงศีรษะนะคะซึ่งยังต้องดูแลให้มากหน่อยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ